SAKURA Channel.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SAKURA Channel อีกแล้วนะคะยูฮูวันนี้นะคะเราก็จะมาแจก ไอ ดี คอนเสิร์ตที่เราสร้างเองนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือคอนเสิร์ตที่เราสร้างเอง ซึ่งคอนเสิร์ตที่เราสร้างเองนะคะ จะเป็นดำชมพูเหมือนแบ็คพิงค์เหมือนสไตล์แบ็คพิงค์นั่นเองเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราไปแจกเลยนะคะ เดี๋ยวเราขอหาหาก่อน หา แป๊บนึงนะคะ อ่า นี่ไงเจอแล้วคอนเสิร์ต นี่ค่ะ ไอ ดี ไอ ดี คอนเสิร์ต คอนเสิร์ตที่เราสร้างเองเนาะ แต่ว่าเราจะมาแจกนะคะ เราจะแจก แจกไปเลยเนาะ อันนี้ก็คือสร้างนานแล้วนะคะ แต่ว่ามันก็สวยดี ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดูคอนเสิร์ต ตรงนี้ก็เป็นเวทีคอนเสิร์ต อ่า ตรงไฟตรงนี้สร้างยากมากเลยทุกคน ตรงไฟตรงนี้สร้างยากมาก เออ เราขอบอกเลยว่ายากจริง แล้วก็มีกลอง มีกีตาร์ มีไมค์ร้องเพลงอะไรต่างๆ แบบนี้นะ ข้างหน้าก็จะจ่ายเงินค่าเข้าเด็กฟรีผู้ใหญ่หนึ่งร้อย แล้วก็เป็นประตูทางเข้าเนาะ อยู่ข้างๆโรงพยาบาลนะคะ ถ้าเป็นสถานที่อยู่ข้างๆโรงพยาบาล อันนี้คือเราแจกนะ ใครอยากเอาไปทำละครสั้นก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแจก ไอ ดี กันเลยนะคะ นี่ก็คือ ไอ ดี เนาะ ไอ ดี ก็คือ แปดหกหนึ่งหกห้าสามหนึ่งแปดเจ็ดศูนย์ศูนย์สองสองเจ็ด นะ อันนี้ก็คือ ไอ ดี คอนเสิร์ตที่เราสร้างเองนะ ใครอยากเอาไปทำละครสั้นก็ได้นะ อันนี้เราแจกเราสร้างเองด้วย อืม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามเราด้วยนะ บ๊ายบาย